สวัสดีครับ ผม KC บารมีพุทธสโร วันนี้ผมจะพาทุกท่านศึกษาและสะสม มีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์ปี 2561 มีทั้งสองขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 2.5 นิ้วสร้าง 533 เล่ม หรือจะเป็นขนาดใบมีด 1.5 นิ้ว จำนวนการสร้าง 1,533 เล่ม 2 ขนาดต่างกันพันเล่ม เล่มนี้ฟูถือว่า full option นะครับ เห็นไหมครับ เป็นด้ามขนาดใบมีด 2.5 นิ้วจะเป็นด้ามแกะท้าวเวส นะครับ การแกะ ละเอียดเหมือนมีดหลวงพ่อพัดทั่วไป เล่มนี้ที่ผมได้มาก็จะมี สายสิญจน์ หรือผ้าจีวรน่าจะเป็นสายสิญจน์ ผูกไว้ที่กันมีด และก็ยังมีรอยจานหลวงพ่อ เห็นไหมครับ จานรู้สึกจะเป็น หมึกเคมีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นทางด้านตอกลาย ก็จะเป็น เสมาเต็มใบ แล้วก็จะมีโค้ดเห็นไหมครับ โค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ดเหมือนดาวกระจาย แล้วจะมีพอพานอยู่ตรงกลาง ตัว ด้ามและฝักเป็นไม้สาราโบสถ์วัดตะคร้อ ส่วนใบมีดเป็นเหล็กอาถรรพ์ที่ผสมทั้ง ไม่ว่าจะเป็น ตะแกรงเผาศพ เหล็กพลิกศพหรืออะไรก็แล้วแต่ เหมือนกันนะครับ เล่ม 1.5 ไม้ก็จะเป็นไม้เหมือนกัน แล้วก็จะเป็น แหมเนี่ยเป็นแหมเงิน เห็นไหมครับ ถามว่าแบบไหนน่าใช้ ส่วนตัวแบบไหนก็ได้นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ ดูการตอกลายช่าง เสมาเต็มใบเหมือนกัน แล้วก็จะตอกโค้ดเหมือนดาวกระจายไว้อะ แล้วก็จะตอกเป็น 2.5 ก็จะตอกว่ารอพอพัดนว ถ้าเป็นเล่ม 1.5 ตอกรอพอพัด เห็นไหมครับ ดูโค้ดกันชัดๆ เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะรันเลข เห็นไหมครับ ก็จะเป็นตอก อักขระ ถ้าเป็นเล่มเล็กก็จะตอกมาอุ แล้วก็จะตอกเลข เห็นไหมครับ เกตก็ดีเรียงกันสวยงาม เลขอยู่อีกฝั่งโค้ดอยู่อีกฝั่งนะครับ โค้ดฝั่งซ้ายโค้ดดาวกระจายนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์ปี 2561 ขนาด 2.5 นิ้ว สร้าง 533 เล่ม หรือจะเป็นขนาด 1.5 นิ้ว สร้าง 1,533 เล่ม ท่านใดมีจะแบ่งปันทักมาได้นะครับ พอดีมีออเดอร์อีกหลายเล่ม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอา2เล่มนี้ไปส่งลูกค้าก่อน ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ